กราบสวัสดีทักทายไปยังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ กลับมาพบเจอกับช่องอิแตะพาซิ่งเนาะ คลิปนี้ผมก็พามาชมการทำงานของ YM 358R เนาะ L1 เนาะ การปั่นนาแห้งครับสำหรับการทำนาปีแล้วครับ ทำนาปี 2568 เนาะ อันนี้ก็ <coughs> จะสิ้นเดือนเมษาแล้วครับ หว่านข้าวดินแห้งเนาะ หว่านดินผงกันสำหรับโซนบ้านผมเนาะ นาแปลงนี้ก็เป็นนาแปลงที่ลึกเนาะ ก็ต้องหว่านก่อนเพื่อนเขา ไม่รู้ว่าโซนอื่นเขาเสร็จกันหมดหรือยังเนาะ แต่บ้านผมก็กำลัง <coughs> ได้ลงไถลงนากันได้ปั่น ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็เที่ยวส่งน้ำมันให้กับ <coughs> พี่คนละขับของอิแตะพาซิ่งเนาะ ก็ตอนนี้ผมใช้เป็น YM 358R L1 เนาะ ตอนนี้ก็ปั่นนาแห้งเนาะ เนี่ยครับ ขับโดยพี่ท็อปเนาะ พี่ท็อปลงจากรถดำมาก็มาช่วยผมเนาะ ก็ใช้เป็นพันธุ์ข้าวมะลิ 105 นะสำหรับนาปี โซนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นข้าวนาปีแล้วเนาะ นาปรังก็เสร็จสิ้นไปแล้ว ผมก็ในการถ่ายคลิปก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนาะ นี่ก็มาเจอกันกับหน้างานที่หว่านข้าวมาปั่นนาให้เขาครับ ชีวิตรถไถรับจ้างแล้วเนาะ ทีนี้ก็มาอยู่กับ <coughs> การรับจ้างไถไร่ไถนาให้เขาเนาะ ก็โซนบ้านผมก็จะไถรับจ้างไร่ละ 250 เนาะ ไถปั่นก็ราคา 500 เนาะ สำหรับโซนอำเภอโนนนารายณ์ ก็พอได้มีงานทำไปเรื่อยๆเนาะสำหรับรถไถ ก็ปั่นขาสกีข้างไม่ได้เอาออกเนาะ ลายคันนาเขาก็จะเป็นร่องหน่อย ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นนาเพื่อนผมเองเนาะ เจ้าของมันปกติมันขับเองเนาะทีนี้มันไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ขับ ก็เลย <coughs> ให้พี่ท็อปมาขับแทนนะ อันนี้ครับมองเห็นเป็นลายกันจางนะก็คงเป็นลายสกีด้านขวาเนาะไม่ได้ถอดออกแต่ก็ไม่เป็นไร เรากันกระแทกไว้ ฝนตกมามันก็ยุบหายไปแล้วเนาะ อย่าไปซีเรียสให้แต่ข้าวมันเกิด บางเจ้าบางที่เขาก็ ติอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ถอดสะขาสกีด้านขวาออกเนาะแต่เวลามันชนตอไม้ชนอะไรมามันก็จะผุจะพังเนาะ ลำบากอีก อ่ะ ก็ไม่ว่ากันสำหรับ แต่ บางคันบางเจ้าเขาก็ ถอดไอ้ขาสกีด้านขวาออกเนาะเผื่อว่าจะลบรอยเนาะปั่นแล้วมันจะเนียนตามันจะไม่มีรอยเนาะ ก็ ไม่เป็นไร ก็ จะเป็นร่องรอยของขาสกีเนาะ ถ้าอยากให้มันลบร่องรอยก็ถอดขาสกีด้าน ขวาออกแล้วก็ตั้งแขนยกขึ้นมาอีกสักหน่อยเนาะแต่อันนี้พี่ท็อปแกให้มันกินเสมอเนาะ มันก็จะเป็นร่องรอยขาสกีเนาะ ผมใช้เป็น YM 358R เนาะ ก็ น่าใช้ของเขาอยู่เนาะสำหรับยี่ห้อนี้รุ่นนี้ พอได้ จะเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวไปต่อที่ใหม่อีก โอ้โห เจอติดถนนดำนี่ โอ้ มันเป็นหินเนาะ เป็นหิน กระแทกตั้ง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 ไว้เลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ